สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำครีมกระเทียมต้านริ้วรอยกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็นิยมกันมากในต่างประเทศนะคะ และเหมาะมากสำหรับผู้ที่มีผิวที่เหี่ยวย่นและหย่อนคล้อย ก่อนที่จะไปเสียเงินทำโบท็อกซ์ลองมาทำสูตรนี้ใช้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สำหรับกระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ใช้ประมาณ 4-5 กลีบนะคะ เราจะนำกระเทียมไปต้มก่อนค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ใส่น้ำพอให้ท่วมกระเทียมค่ะ จากนั้นนำไปต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีพอให้กระเทียมสุกค่ะ สำหรับกระเทียมมีวิตามิน B3 ที่จะช่วยเพิ่มความสดใสให้แก่ผิว และยังช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูผิว นอกจากนี้ยังเป็นคอลลาเจนธรรมชาติที่จะเสริมสร้างอีลาสตินที่ทำหน้าที่ให้ผิวเต่งตึงและเรียบเนียนอีกด้วยค่ะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็นำไปกรองค่ะ สำหรับกระเทียมตอนที่เป็นกระเทียมสดกลิ่นจะแรงมากนะคะ พอต้มสุกแล้วกลิ่นก็จะลดลงค่ะ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้ได้เนื้อครีมนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เราจะนำไปตั้งไฟอีกครั้งค่ะ ใช้ไฟอ่อนคนผสมสัก 1-2 นาที ก็เป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำมาใส่ส่วนผสมเพิ่มนะคะ จะใส่น้ำผึ้ง1ช้อนค่ะ สำหรับน้ำผึ้งจะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ ต่อไปจะใส่เบบี้ออยล์ด้วยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ สำหรับเบบี้ออยล์ก็จะมีกลิ่นหอมพอที่จะดับกลิ่นกระเทียมได้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จะได้เนื้อครีมที่ข้นมากๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถลดความข้นหนืดลงได้ด้วยการใส่เจลว่านหางจระเข้นะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้1ช้อนค่ะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้แก่ผิว สมานผิว ลดรอยสิว ฝ้ากระและจุดด่างดำ และยังช่วยกระชับผิวให้รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยนะคะ คนผสมจนได้ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็หาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถเก็บใส่ในตู้เย็นได้ประมาณ 7-10 วันค่ะ สำหรับวิธีใช้ ทาทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอ จากนั้นทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วไปล้างออกนะคะ หรือจะทาบางๆทิ้งไว้ในตอนกลางคืน ตอนเช้าก็ค่อยมาล้างออกก็ได้ค่ะ สำหรับกลิ่นของกระเทียมไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แทบจะไม่มีกลิ่นกระเทียมหลงเหลือเลยค่ะ และกลิ่นที่ได้ก็จะเป็นกลิ่นหอมจากเจลว่านหางจระเข้หรือเบบี้ออยล์ที่เราใส่ลงไปค่ะ และสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่มีผิวเหี่ยวย่นหย่อนคล้อย อย่าลืมลองมาทำใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ